ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับ
สวัสดีครับ ครัวคุณต๋อย
ขอบพระคุณมากครับ
อิ่มอร่อยพร้อมความสุขแบบนี้ทุกวันนะครับเรียกว่าอยู่เป็นเพื่อนกันตลอดไป
ครับ
คือวันนี้คุณผู้ชมผมแต่งตัวแปลกไปนิดนึงเพราะวันนี้ดูเป็นวัยรุ่นแนวๆหน่อยเป็นแบบแจ็คเก็ตแบบโอ้ไม่ค่อยเห็นผมใส่แจ็คเก็ตนะนี่โชว์นี่อวด
อะไรฮะ ฮะ เหมือนยากุซ่าเลยนะคุณเนี่ย
ครับ
แล้วดูมองไปมองมาเหมือนตู้กับข้าวเลยนะฮะเนี่ย
อ้าวแม่ถ้าผมเป็นตู้กับข้าวคุณผู้ชมก็เป็นชั้นตู้จะได้อยู่คู่กับชั้นตลอดไป
นี่เกือบไปแล้วนี่
เกือบแล้วเกือบ
เกือบไปแล้วเขาเกือบจะไปเล่นคุณแล้วเพราะว่าเขาเตรียมกันมาแต่สิ่งที่คุณจะพูดผมอยากจะพูดว่านี่แต่งตัวดีมาก
โอเคแต่ว่า คือการแต่งตัว
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่แต่งตัวดีมาก
ดีมาก
ขอบคุณมากครับผม
แต่งตัวสวยมากแต่งตัวแล้วนี
ถ้าดูกันแล้วดีที่สุ่ด
แต่งตัวดีมาก
คือเป็น
ครับ
วันนี้เราคุมโทนไงคุณผู้ชม
ครับ
เราคุมโทนคือเทาดำเทานะไอ้ดำ
เข้มๆหน่อย
คือเราไม่ว่าใครเราไม่ได้
เทา
เราไม่ได้ว่าใคร
ว่าใครนะคุณณวัฒน์
อันนี้ยอมรับว่าดีอันนี้ก็ดีอันนี้ก็ดีแต่ถ้าจะดูให้ดีดูดีดีอันนี้ดูมีสีสันที่สุด
เปล่าอันนี้เราไม่ได้ว่าใคร
ไม่ได้ว่าใครเราไม่ว่าใคร
เราไม่ได้ว่าใคร
เดี๋ยว
แต่งตัวดีมาก
แต่งเดี๋ยวขอบคุณครับ
อย่าห้ามอย่าห้ามครับจะสิงเข้าไปในฉากแล้วอะ
แต่งตัวดีมากฮะ
กลับมา
สีฟ้าเหมือนฉากเลยอะ
มาอ่านจดหมายเหอะแต่งตัว
สีฟ้า
ไม่แต่ว่า
ภาษาแถวบ้านเราเรียกง่ายๆแค่นี้เองไม่ได้ว่าใครนะไม่รู้ออกไหนโอเคครับ
สีฟ้าเหมือน เพิ่งเห็นว่ามันเหมือนฉาก
สวัสดีครับคุณ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ภรรยาผมเนี่ยไม่ยอมขับรถครับ
ครับ
จะไปไหนมาไหนก็ต้องให้ผมไปส่งตลอด
ครับ
เอา
คนอื่นในบ้านเนี่ยมีตั้งเยอะตั้งแยะก็ไม่ยอมให้ไปนะ เนี่ยเดี๋ยวเบาไฟนิดนึง
เขียนมาบอก
เขาบอก
จะไปจากกับผัวเนี่ย
เออ
ผมอ้อนเธออยู่2 ปี บอกที่รักเธอขับรถบ้างเถอะนะฉันจะได้ไปทำอย่างอื่นบ้างเธอจึงยอมหัดขับรถครับ หัดได้2 วันเธอมาหาผมเลยนี่คุณ ซื้อรถได้ละ ขอพรุ่งนี้เลยนะ
อ๋อหมายขับได้แล้ว
ขับได้แล้วอยากได้รถ
ผมก็บอกแต่เขาเธอเอามือปิดปากผม ไม่ต้องพูด พรุ่งนี้ไปซื้อรถจัดการซะทุกอย่างจบ
โอ้โห
บ่ายวันรุ่งขึ้นผมไปซื้อรถมาให้เธอครับ เธอหันมาบอกผมบอกว่าไปแล้วนะ มือใหม่หัดขับขอฉายเดี่ยววันนี้
โอ้
มั่นใจมั่นใจ
โบกมือยิ้มสยายยิ้มให้กับผมนะครับผมก็โบกมือให้กับเธอบอกขับรถดีๆนะจ๊ะที่รัก ไปได้2 นาทีมือใหม่หัดขับก็เดินกลับบ้านมาแต่คนเดียว
อ้าวทำไม
ผมว่าเอ้า ทำไมเดินกลับมาล่ะลืมอะไรหรอ เมียบอกว่ารถเสียเธอ สงสัยน้ำเข้าหัวเทียน
อ๋อหูรู้ละเอียดอีก
ผมบอกเอ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันไม่น่าจะเข้าหัวเทียนน้ำจะเข้าหัวเทียนได้ไง ไม่ใช่หรอกมาเดี๋ยวดูให้รถอยู่ไหน อยู่ในคลองหน้าหมู่บ้านอ่ะ
อ๋อเลยเข้า
ก็น่าจะใช่
อ๋อ
โอ้ย
น้ำเข้าหัวเทียน
มันไม่ได้เข้าหัวเทียนมันจมไปทั้งคันแล้วมั้ง
น้ำเข้าหัวเทียน
ทีนี้หลังจากที่รถซ่อมเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะภรรยาจะขับรถบอกว่าขอไกลๆเลย
ไปเที่ยวไปเที่ยวไปเที่ยว
จะไปเที่ยวกันแล้วก็จะไปกินที่ไหนดีถือว่าไม่ผิด
จะไปไหนล่ะจังหวัด
ฮะ
จะไปจังหวัด
อะไร
สุรินทร์ไหมสุรินทร์ไหม
อะไรอยากไปจังหวัดอะไร
จังหวัดอยากไปสุรินทร์
อยากไปสุรินทร์ถ้าเกิดไปจังหวัดสุรินทร์นะครับผมบอกได้เลยสุรินทร์ธานีเนี่ยท่านผู้ชมครับ
โถ่
จังหวัดสุรินทร์เฉย
ครับ ครับ เวลาเด็กๆดูเนี่ยเราให้ข้อมูลที่ผิดเนี่ยเด็กๆจะจำในฐานได้ไม่ดี
ไม่ใช่ไม่
ใช่ใช่
สุรินทร์บุรี
นั่น
ๆไม่ใช่
นึกแล้วไอ้นี่ก็จะเล่นอยู่ไอ้นี่ก็จะเล่นจะขอเล่นอยู่ไอ้นี่มาเล่นโอ้ยไม่มีการเตรียมกันเลยแต่ว่าถ้า
คุณไม่มี สุรินทร์
แย่งกัน
ไปจังหวัดสุรินทร์จริงๆแล้วก็ถ้าไม่ไปกินร้านนี้
ถือ
ถือว่าผิด
ร้านตงเฮงก๋วยเตี๋ยวตูดช้างจังหวัดสุรินทร์ร้านนี้หาง่ายครับให้มาจอดรถที่สถานีรถไฟสุรินทร์สังเกตรูปปั้นช้างที่อยู่เกาะกลางถนนจากนั้นเดินมาทางตูดช้างก็จะเจอร้านตงเฮงก๋วยเตี๋ยวตูดช้างอยู่ตรงหัวมุมถนนพอดีมาจังหวัดสุรินทร์ไม่กินก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่ร้านตงเฮงก๋วยเตี๋ยวตูดช้างถือว่าผิด ร้านนี้เปิดมาแล้ว 60 ปีโดยคุณแม่ดัวเจริญธนสารนะครับซึ่งขายมาเป็นรุ่นแรกปัจจุบันคุณแขกซึ่งเป็นหลานมาช่วยดูแลกิจการของครอบครัวต่อ ที่ร้านมีเมนูก๋วยเตี๋ยวให้เลือกมากมายหลากหลายเลยทั้งน้ำและแห้ง มาจังหวัดสุรินทร์ไม่กินก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่ร้านตงเฮงก๋วยเตี๋ยวตูดช้างถือว่าผิด ที่ร้านจะเหมือนสภากาแฟสมัยก่อนที่มักจะมีคุณลุงคุณป้ามานั่งคุยกินชากาแฟแล้วก็สั่งก๋วยเตี๋ยวมานั่งกินใครมาที่นี่นะครับก็จะได้เห็นภาพบรรยากาศเก่าๆทำให้นึกย้อนวัยไปในอดีตเลยทีเดียว วิธีทำเกาเหลาเขาครับ ลวกถั่วงอกใส่ชามตามด้วยเนื้อสดเนื้อเปื่อยลูกชิ้นตับหัวใจจากนั้นใส่ผักชีต้นหอมผักชีฝรั่งปิดท้ายด้วยน้ำซุปยกเสิร์ฟตอนร้อนๆและเกือบทุกโต๊ะจะสั่งลูกชิ้นเนื้อมาเพิ่มเพราะชามเดียวยังไม่จุใจเคล็ดลับ น้ำซุปนอกจากจะใช้กระดูกซุปวัวแล้วยังใช้น้ำที่ได้จากการทำลูกชิ้นและใส่เครื่องยาจีนสูตรพิเศษเพื่อเพิ่มความหอมหวานให้กับน้ำซุปอีกด้วย ลูกชิ้นปั้นด้วยมือและยังต้มด้วยเตาถ่านตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เกาเหลารวมชามละ 35 บาท ร้านตงเฮงก๋วยเตี๋ยวตูดช้างจังหวัดสุรินทร์เปิด 8 โมงเช้าจนถึงบ่าย 3 โมงครึ่งวันนี้จากสุรินทร์มาในรายการเลยครับ
นี่เลยนะฮะ แล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณอย่างยิ่งนะครับไม่ได้ส่งมาทางเครื่องบินเลยตามปกติเพราะว่าวันนี้มากันเองทั้งร้านเลยนั่งอยู่นี่แหละครับสวัสดีครับสวัสดีครับนั่นคุณแม่นะครับ
สวัสดีครับ
แม่ดัวครับแม่ดัว
คุณแม่
ครับแล้วก็คนผู้ชายซ้ายสุดเลย
แม่ดัว
เป็นหลาน
นะ เป็นคนดูแลอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับเป็นคนดูแลกิจการคุณเก่งมากครับเมื่อสักครู่ก่อนออกรายการผมพลาดคือลูกชิ้นมันตกไปที่พื้นลูกผมก็เลยหยิบมากินนะครับ
ครับผม ฮะ ฮะฮะ
ฮะ
ฮะแล้วยังไงต่อฮะ
แล้วเป็นไงบ้าง
ผมกลัวเสียของผมก็เลยมากินต่ออีก10 ลูกครับ
นั่นไง ไม่น่าตก
อันนั้นเขาเรียกว่าติดใจครับพี่
ลูกแรกเลย
ติดใจฮะอร่อย
มา
ติดใจ
นี่ดูนี่นะดูนี่นะ
ดูนะก็
นี่ตอนนี้ลูกมันแค่นี้แต่พอเลยนี่มันต้มให่
นี
ว่า
ม่ๆโอ้โหท่านผู้ชมดูลูกมันใหญ่ดิ เนี่ย ลูกมันเริ่มอ่ะ
นี่โอ้โหกินน้ำยา
อ่ะ
นี่ดูดิ
กินยาจีนมาเลย
ท่านผู้ชมดูดิ
แบบ
ฮะ
มันอร่อยสุดๆตัวใครตัวมันกันแล้วกันนะครับนะฮะ
โอ้โห เอาเดี๋ยว ไม่กินเนื้อนั่งอยู่เฉย
ไม่ ต้องไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ว่ากันเราไม่หลอกคนดู
ไม่กินเนื้อไปยืนเฉยไม่ต้องมาทำอะไรเลย
จะตักให้ทีมฮะ
ไม่กินเนื้ออย่ามา
ไม่ต้อง
ตายทีม
อย่า
ไม่
ตายทีม
มายุ่ง
ต้องเลย
ไม่ต้องมายุ่ง
ตายแล้วลูกชิ้นมายังไงเนี่ยโอ้ตาย
เมื่อ เห็นไหมเห็นไหม
คุณของผมเป็นแบบแห้ง
ใช่ใช่โอ้ตายหล่นไปอีกแล้ว คุณต่อยครับคุณต่อยคุณต่อย
โอ้ย
ตายแล้วโอ้ตาย
นี่ทีมนี้กินแบบกินลูกชิ้น
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
อะไรนะ
หมดร้านเลย
เอาลูกชิ้นอีก
ได้ครับผมได้ครับผม
นะ
เอาละเดี๋ยวก็จะเป็น
แล้วหนูจะกินหมดเหรออย่างเงี้ย
แล้ว
ฮะ
อะไรวะเนี่ย
ได้
อ๋อกินแค่นี้ว่าคุกคีคุกคีพอ
เออ
โอเคครับ
แล้วกันวะ
อุ้ยตายแล้วมีใครใส่เอ็นเข้ามาในนี้เดี๋ยวหั่นแป๊บนึง
โอ้โหท่านผู้ชมครับผมบอกคำหนึ่งก่อนนะครับคือลูกชิ้นเนี่ยเป็นลูกชิ้นทำเองและร้านอย่างที่เคยพูดแล้วว่าร้านไม่กินถือว่าผิดของเราแต่ละร้านเป็นร้านเก่าแก่อย่างร้านนี้ก็60
ครับ
ปี
60 ปีครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขารักษาชื่อเสียงมากกว่าอะไรทั้งสิ้นลูกชิ้นของเขา อร่อยสุดๆ
แล้วก็เขาปั้นเองนะครับแล้วก็
ดูเอ็นไหมครับ
ยังต้มลูกชิ้นเอง
โหเอ็นนิ่มมากครับ
จริงป่ะ
จริงครับเขาแค่เอากดมีดลงอ่ะ
เหรอฮะ
แล้วมันก็ขาดไปหมดดึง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 
อ่ะ
ใช่ไหม
เดี๋ยว คุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปชิมเอ็นซะหน่อย
ไม่ทันแล้วครับเอ็นหมดครับ
มันอร่อยเกินห้ามใจจริงๆนะผู้ชม นี่เป็นเสน่ห์ของต่างจังหวัดของประเทศไทย
อย่าเล่นอย่าเล่น
ประเทศไทยของเราเนี่ยจะมีร้านอย่างเงี้ยอยู่เป็นจำนวนมากในทุกๆจังหวัด
ครับ ครับ
แต่ความสำคัญคือว่าพอเราเป็นคนที่อื่นเราจะหาเจอหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ไม่กินถือว่าผิดของครัวคุณต๋อยจึงทำมาด้วยเหตุผลนี้
ใช่ ครับ
ว่าถ้าท่านเกิดไปสุรินทร์ขึ้นมา
ปึ๊บ
ท่านไม่ไปหาตูดช้างท่านก็ผิดแล้ว
<laughs> เพื่อเป็นแลนด์มาร์คไปร้าน
ก๋วยเตี๋ยวตูดช้างท่านผู้ชมดูเด็กชาวสุรินทร์เขาเรียกกันแทนจะเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวรูปปั้นช้างไม่เอาร้าน
ใช่ใช่ใช่
ตูด
มันอยู่หลังตูดช้างบอกก๋วยเตี๋ยวตูดช้างคิดดูกันแล้วกัน
ก็
แล้วคุณผู้ชม
ตอนไปคุยตอนไปติดต่อว่าก๋วยเตี๋ยวตงเฮงอยู่ไหนตงเฮง
ไม่รู้จัก
อะไรไม่มีแต่ถ้าก๋วยเตี๋ยวตูดช้างอยู่ตรงนี้
รู้จักเลย
เอาร้านเดียวกัน
อร่อยมากคุณผู้ชมน้ำซุปนี่แบบตุด
อร่อย
น้ำซุปก็ใส่ยาจีน
ฮะ
มันเลยอร่อย
ฮะ
นี่คือความงดงามที่เราบอกเลยว่าต่างจังหวัดทุกๆจังหวัดนะครับ
หอม
ใช่
ถ้าท่านมีไม่กินถือว่าผิดท่านบอกมาสลึงบาทไม่เสียนะครับอีกอย่างหนึ่งไม่เคยทอดผ้าป่า
ใช่
ไม่เคยทอดกฐิน
<laughs> ไม่มี
เรื่องเดิมมาอีกแล้วเหรอครับ
ไม่เคยช่วยโรงพยาบาลสงฆ์ไม่เคยช่วยเด็กพิการคือทำถ้าทำที่บริษัททำเอง
ครับ ทำเอง
ไม่ไปขอท่านใครไปขอว่ารายการครัวคุณต๋อยขอให้ช่วยทำนี่หน่อยเอาตำรวจจับเลย
ใช่ฮะ จับได้เลย
โอ้ย
จับได้เลยเราไม่ทำฮะ
ครับ
เราไม่เคยไปทำแบบนั้นเลยพักตรงนี้สักครู่พบกับสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ
ได้ฮะ
หอยหลอดผัดโหระพาครับ เป็นความอร่อยล้ำ
ทุกๆคำจะต้องมีโหระพาด้วยนะ
โหระพาเนี่ยเรางกได้ไหมใส่น้อยๆได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้เหรอ
ได้
แล้วมันจะอร่อยเหรอ
ก็ไม่อร่อยอะค่ะ
ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Hello YouTube
สวัสดีครับ YouTube
นี่รายการครัวคุณต๋อยนะครับ
ครับผม
มีผมคนเดียวที่เป็นเรื่องเป็นราวครับ
ไม่จริงไม่จริงผมเนี่ยอร่อย
ด้วย
แหมก็ด้วยกันหมด
อย่าลืม
อย่าลืม
subscribe
ไม่ใช่ BornTvOfficial นะครับติดตามเราได้ทาง YouTube ครับ
กดติดตามนี่ไงเมียวันนี้จะติดตามเอาตะกอนออกจากปากกูครับผม
อย่าลืมนะครับทุกครับติดตามนะครับรายการครัวคุณต๋อยนะครับที่ BornTvOfficial นะครับฝาก Subscribe ด้วยนะครับ
ครับผม Hello YouTube
Hello YouTube
ผมเป็นเรื่องเป็นราวอยู่คนเดียวครับ
มาเลย
สับตะไคร้
ไม่ใช่
Subscribe
อ๋อกดติดตามแหละคนไทย
ครัวคุณต๋อยครับ
ตามกันแล้วกัน